สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูปลาอีกแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ใช้ปลานิลนะจ้ะ ปลานิลเพิ่นแกะเรียบร้อยแล้วบ่มีก้าง แล้วก็มื้อนี้สิเฮ็ดฉู่ฉี่ปลานิลจ้ะ ก็สิมีพริกแกง น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่ผงไก่นะจ้ะ ปรุงรส แล้วก็มีใบมะกรูด แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยพริก พริกใหญ่นะจ๊ะ มันบ่มีพริกน้อย บ่มีพริกชี้ฟ้าก็เลยได้ใช้พริกนี้แทน แล้วก็ก็สิมีผักกินกับคือเก่าจ้ะ ผักกินกับนี่ต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็หมากแตงโอเว่นมัก ถ้ากุ้งก็สิเอามาเสริมเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแฟนเพิ่นมักกินกุ้ง แล้วก็จ้ะก็สิมีกะทิ น้ำปลาแค่นี้จ้ะ ง่ายๆ เป็นเมนูง่ายๆอีกมื้อหนึ่งจ้ะ จ้ะก็เตรียมผักเรียบร้อยแล้วเนาะ หั่นผักที่สิกินกับ แล้วก็มีแตง มีผักสลัด แล้วก็ผักอ่าบ่แม่นผัก ใบมะกรูดก็หั่นฝอยเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็พริก บ่มีพริกชี้ฟ้าเราก็ใช้พริกหวานนะจ้ะ พริกหวานแดงหั่นฝอยคือกันจ้ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมการเฮ็ดเลยจ้ะ จ้า มื้อนี้อั่นก็สิใช้เอ่อน้ำมันมะกอกทอดปลานะจ้ะ ทอดบ่ต้องสุกหลาย กระทะร้อน ด้านนะจ๊ะ ปลามันสิเนื้ออ่อน เราต้องระวังบ่ต้องให้สุกคักเด้อค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอามาฉู่ฉี่ในกระทะอีกทีหนึ่ง แล้วเอากุ้งลงมาลวนต่อจ้ะ บ่ต้องให้สุกคักเด้อค่ะ ปิดไฟได้เลยจ้ะ เคี่ยวให้กะทิแตกมันจักหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยเอาพริกแกงลง จ้าเอาพริกแกงลงก่อนเลยจ้ะ อันนี้บ่ใส่หลายเนาะ เดี๋ยวสิเผ็ดเพราะว่าโอเว่นกินนำ ผัดจนพริกแกงหอมขึ้นมาจ้ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงกับน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเติมใบมะกรูดกับ อ่า พริกแดงนะจ๊ะ แล้วก็เหลือไว้แต่งหน้านำ ขอซิมเบิ่งก่อนนะจ๊ะ ถ้าเกิดเค็มพอดีก็สิบ่ใส่น้ำปลา อืม พอดีบ่ต้อง บ่ต้องเติมน้ำปลาจ้ะ เอาเนื้อปลาลงเลยนะจ๊ะเนาะ ปลานิลสิเนื้อ very เนื้อ very เนื้ออ่อนอ่อนนะจ๊ะ ระวังเดี๋ยวสิเละ เติมกุ้งลงมาเลยจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวก็ได้ละ ได้ที่แล้วจ้ะเดี๋ยวเตรียมตักเสิร์ฟนะจ๊ะเนาะสุกแล้วเรียบร้อย Go ahead.
Wanna read?
Yeah, go ahead, eat.
Um.
Let's see my oven too. Are you dinner?
Mm. Those are the best prawns. They really are.
Hi, Owen.
Hi.
How is it?
Mm, really good. Mm.
Good.
Good. That's good. Okay. Right now.
Who's using this halibut?
It's uh, what is it?
Bass?
No, tip.
Oh,
Uh,
yeah. Yeah.
It tastes like halibut.
maybe.
Does it? Wow. <laughs> Good, because this costs like one dollar where halibut costs like ten.
Yeah, that's good.
Then buy this.
Mm. Good.
ฉู่ฉี่ปลานิลกับกุ้งอืมพากันกินข้าวทุ่มหนึ่งแดดยังออกอยู่เลย เดี๋ยวให้มึงอืมข้างนอกทุ่มหนึ่งแจ้งจังปังหนึ่งทุ่มเนี่ยเนี่ยนี่จ้าเดี๋ยวพากันกินข้าวต่อเดี๋ยวสิให้มึงผลงานใกล้สิหมดละอืมใกล้หมดละไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
Right.
สวัสดีครับ
What's up?